สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบราคาเงินดาวน์เงินผ่อนของ Toyota Veloz กับ Toyota Sienta ทุกคนครับ ในส่วนของราคาเนี่ยผมอ้างอิงมาจากหน้าเว็บของ Toyota เลยนะครับ ในส่วนของยอดจัดราคาลบด้วยเงินดาวน์ในส่วนของงวดละยอดจัดหารด้วยจำนวนงวด อันนี้ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะครับ ในส่วนของสาระสำคัญจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นทุกคน ติดตามผมมาได้เลยครับ เริ่มต้นทุกคนครับมาตั้งข้อสังเกตกันตรงนี้ครับ Sienta 1.5V ก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันด้วยครับ ในส่วนของ Veloz ก็เหมือนกันครับ 1.5 Premium ก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันเช่นเดียวกันครับทุกคนครับ ต่อไปผมจะลองเปรียบเทียบเป็นตัวท็อปต่อตัวท็อปเลยละกันทุกคนครับ ผมคลิกไปที่เลข 1 นั่นคือหมายถึงตัวท็อปทุกคนครับ ราคาต่างกัน 14,000 ตามนี้เลยทุกคน ต่อไปครับตัวรองท็อป ตัวรองท็อปก็ราคาต่างกัน 20,000 ทุกคนครับ ผมขอเคลียร์ตรงนี้ทุกคน ต่อไปผมดูทีละรุ่นเลยครับ รุ่นของ Sienta ทุกคนครับ ตามนั้นเลยครับ ต่อไป Veloz แล้วก็ผมขอเคลียร์ทุกคนครับ ในส่วนของภาพแรกตรงนี้เงินดาวน์นะครับ 200,000 แล้วกันทุกคนครับ ผ่อน 60 งวด งวดละเท่าไหร่บ้างก็ดูตามนี้ได้เลยครับ สมมติถ้าเกิดว่าผมต้องการผ่อน 8,000 แต่ไม่ถึง 10,000 มีรุ่นไหนบ้างทุกคนครับ มี 2 รุ่นนี้เลยครับ ต่อไปครับ 10,000 เป็นต้นไปทุกคนครับ ก็จะเป็น 2 รุ่นนี้เลยครับ ผมขอเคลียร์ตรงนี้ครับ ประเด็นของภาพรวมก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนครับ สเต็ปต่อไปทุกคนครับ มาดูรายละเอียดของเงินดาวน์ที่เป็นตัวเลขจำนวนเงิน ผมเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 ครับ ยอดจัดตามนั้นเลยครับ 36 งวดจนถึง 84 งวด และเดี๋ยวผมจะลองใส่รายละเอียดเข้าไปว่าต้องการตัวเลขตั้งแต่ 50,000 นะครับ จนถึง 400,000 ผมใส่ตัวเลขกลมๆเข้าไปแบบนี้ครับ และผมคลิกปุ่มโชว์ทุกคนครับ 1 2 3 นั่นแหละครับ รายละเอียดทั้งหมดก็มาโชว์ในหน้านี้เลยครับทุกคนครับ ทุกคนสามารถตั้งข้อสังเกตบนหน้าจอไปพร้อมๆผมได้เลยครับ ต่อไปผมก็จะแยกแยะออกไปเป็นชีตแต่ละชีตเลยครับว่า 50K รายละเอียดจำนวนงวดก็จะเป็นประมาณนั้นทุกคนครับ 100K 150K 200K 250K 300K 350K และก็ 400K ทุกคนครับ นี่คือรายละเอียดของเงินดาวน์เงินผ่อนจำนวนงวดทุกคนครับ ผมขอกลับไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ High ในส่วนของเงินดาวน์ที่เป็นจำนวนเงินก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนครับ สเต็ปต่อไปจะเป็นในส่วนของเงินดาวน์ที่หย่อนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมเริ่มต้นอยู่ที่ 20% ในหน้าจอนี้ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่รายละเอียดเข้าไปแบบนี้แล้วกันครับ ต้องการดูตั้งแต่ 10% จนถึง 50% ผมขอคลิกปุ่มโชว์ทุกคนครับ 1 2 3 นั่นแหละครับรายละเอียดทั้งหมดในหน้าจอนี้เลยครับทุกคนครับผมเลื่อนให้ดูครับหลังจากนี้ผมก็จะแยกออกมาเป็นชีตเลยครับ 10% นะครับ15 20 25 30 35 40 45 50 ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับเงินดาวที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับผม